ฝั่งราชวงศ์เรียกพยานคนถัดไป
ดึกแล้วไปหาสวยๆแบบนี้มาจากไหนเนี่ย เจ้าเป็นใคร
อยากให้ข้าเป็นใครล่ะ
ชื่อที่แม่ของเจ้าเรียกอะ
เช ข้าเป็นของท่าน ท่านเป็นของข้า เขากับซานซ่าสมคบคิดกัน
ว่าต่อ
เราเป็นของกันและกัน
เจ้าเป็นโสเภณี เจ้านอนกับชายมากี่คนแล้ว500หรือว่า5,000เจ้าจะมีชีวิตสุขสบายที่เพนทอส
เขาขโมยยาพิษจากแกรนด์เมสเตอร์แล้วใส่ลงไปในไวน์ของจอฟฟรีย์
เช หยุดเถอะ
เขาเป็นอีตัว
ข้าขอโทษ
Dracarys.
ในบรรดาตัวละครต่างๆของซีรีส์มหากาพย์อย่าง เกมออฟโธรนส์ นอกจากตัวละครหลักสำคัญๆ เช่นคนจากบ้านสตาร์ค แลนนิสเตอร์ ทาร์แกเรียน หรือแม้แต่ตระกูลเล็กๆ อย่างบ้านเกรจอย ที่ผู้ชมต่างก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแล้ว ยังมีตัวละครสมทบอีกตัวหนึ่ง ที่แม้จะมี airtime บนจอไม่มากนัก แต่กลับเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเรื่อง โดยเฉพาะชะตากรรมที่พลิกผันของตัวละครนำสำคัญ อย่างทีเรียนแลนนิสเตอร์ ที่มีผลมาจากการกระทำโดยตรงของเธอ นั่นคือนางบำเรอประจำตัวของทีเรียนที่ชื่อว่าเชนั่นเองครับ ด้วยการแสดงในฉาก love scene แบบโจ๋งครึ่ม ถึงลูกถึงคน ถึงเนื้อถึงหนังอย่างสุดๆ ไม่มีหวงเนื้อหวงตัวหรือเขินอายอะไรทั้งสิ้นทำให้ผู้ชมต่างพากันสงสัย ว่าทำไมนักแสดงที่มารับบท จึงกล้าเผยเนื้อเผยหนังได้ขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าในชีวิตจริง เธอเคยเล่นหนังสำหรับผู้ใหญ่มาก่อนครับ และเรื่องราวชีวิตของเธอก็มีอะไรที่น่าสนใจมากมายอยู่ในนั้น แอดจึงอยากนำมาเล่าให้พวกเราได้ฟัง อย่างถึงเนื้อถึงหนังในคลิปนี้ครับ บทที่ 1 Sibel Kekilli เป็นนักแสดงสาวชาวเยอรมัน เชื้อสายตุรกี เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 1980 ที่เมืองไฮบรอน ประเทศเยอรมันตะวันตก ในครอบครัวเชื้อสายตุรกี ที่อพยพมาอยู่ในประเทศเยอรมัน ในยุคปลายทศวรรษ 1970 หลังจากที่เรียนจบจากชั้นมัธยมปลาย ในตอนที่เธออายุได้ 16 ปี ด้วยคะแนนเฉลี่ยที่สูงเป็นอย่างมาก เธอก็เข้ารับการฝึกหลักสูตรข้าราชการ ที่มีระยะการฝึกที่ยาวนานเป็นเวลากว่า 30 เดือน หลังจากนั้นเธอก็ทำงานเป็นผู้ช่วยฝ่ายบริหาร ณ ศาลาว่าการประจำเมืองเป็นเวลานานกว่า 2 ปี จากนั้นก็ได้ลาออกแล้วย้ายไปเผชิญโชคที่เมืองดอร์ทมุนด์ซึ่งเธอต้องทำงานในอาชีพที่หลากหลาย เพื่อเอาชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นคนทำความสะอาด เป็นสาวเสิร์ฟ เป็นพนักงานขายของ รวมถึงผู้จัดการไนท์คลับ และลงเอยด้วยการรับเล่นหนังผู้ใหญ่ในท้ายที่สุด บทที่ 2 บนเส้นทางบันเทิง เพียงแค่ 6 เดือนที่ก้าวสู่วงการหนังผู้ใหญ่ ระหว่างปี 2001 ถึงปี 2002 เมื่อเธอไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองโคโลน เธอก็ได้รับการทาบทามจากแมวมอง ให้ไปแสดงนำในหนังดราม่าสัญชาติตุรกีเยอรมันที่ชื่อว่า Head On ปี 2004 โดยที่ผู้กำกับไม่รู้เลยว่า แท้ที่จริงแล้วเธอคือดาราหนัง X เธอเอาชนะนักแสดงสาวคนอื่นๆ ที่เข้าร่วมคัดตัวกว่า 350 คน จนเธอสามารถก้าวขึ้นไปรับบทนางเอกของเรื่องได้ และเมื่อหนังออกฉายในปี 2004 มันก็ประสบความสำเร็จอย่างสูง ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งกล่อง ทั้งในเยอรมันและยุโรป ซึ่งมันดูเหมือนเป็นใบเบิกทาง ที่จะทำให้เธอก้าวขึ้นสู่แถวหน้า ในการเป็นดาราดังของยุโรปได้ แต่แล้วฝันร้ายแต่หนหลังก็ได้ตามมาหลอกหลอนเธอ เมื่อหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ชื่อดังของเยอรมัน Bild Magazine ได้ออกมาแฉอย่างทันควัน ว่าเธอเคยเล่นหนังโป๊สร้างผลกระทบให้กับเธออย่างรุนแรง พ่อกับแม่ของเธอถึงกับประกาศตัดความสัมพันธ์ ระหว่างพวกเขากับเธอในทุกๆทาง เธอต้องออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา ว่าสื่อที่น่ารังเกียจแห่งนี้ ใช้เธอเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน ซึ่งหนังสือพิมพ์ที่ตีแผ่เรื่องนี้ก็ถูกองค์กรสื่อของเยอรมันตำหนิถึงการกระทำอย่างรุนแรง แม้จะเจอกับอุปสรรคในเส้นทางของอาชีพ แต่เธอก็ยังคงมีงานแสดงระดับคุณภาพตามมาอีกเรื่อยๆ ทั้งหนังที่เกี่ยวกับการรัฐประหารของตุรกี Homecoming ปี 2006 ภาพยนตร์สัญชาติเยอรมันที่เกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซี The Last Train ปี 2006 และหนังดราม่าที่เป็นเรื่องราวของสาววัยรุ่นพลัดถิ่น When We Live ปี 2010 ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่ทำให้เธอได้โชว์ความสามารถทางด้านการแสดง และได้รับรางวัลต่างๆ มากมายทำให้ชื่อของเธอโดดเด่นเป็นอย่างมาก บทที่ 3 สู่ฮอลลีวูด จนกระทั่งเมื่อทางทีมงานของ HBO ได้ติดต่อให้เธอไปร่วมแสดงในซีรีส์มหากาพย์ชื่อดังในตำนาน Game of Thrones ปี 2010 ซึ่งบทนางโลมจอมทรยศที่เธอรับเล่นในซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เธอกลายเป็นที่จดจำของผู้ชมหนุ่มๆทั่วโลก เพราะเธอเล่นมันได้อย่างถึงอารมณ์ ไม่มีผู้ชม Game of Thrones คนไหนที่จะลืมชื่อของเชได้อย่างแน่นอน เธอยังมีผลงานในซีรีส์อาชญากรรม สืบสวนสอบสวน ที่ออกอากาศมาอย่างยาวนาน นับหลายทศวรรษของเยอรมัน ทาทอตในปี 2011 และได้ออกจากโปรเจกต์ไปในช่วงปี 2017 เนื่องจากอยากออกไปหาประสบการณ์ในบทอื่นๆที่แตกต่าง บทที่ 4 ตุรกีหรือเยอรมัน แม้เธอจะเกิดในเยอรมัน แต่เธอก็ถือสัญชาติตุรกีตามเชื้อสายเดิมของเธอด้วย แต่ดูเหมือนประเทศแม่ของเธอจะไม่ค่อยยินดีในการต้อนรับ เธอต้องบล็อกการเข้าถึง IG ของเธอจากประเทศตุรกี เธอบอกว่าเธอถูกคุกคามจากผู้ใช้ IG ของประเทศนี้ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง บทที่ 5 นางโลมนักต่อสู้ นอกจากการทำงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังมีบทบาทในการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนอย่างเข้มข้นและจริงจัง เธอเป็นผู้สนับสนุนของ t e d e Fames องค์กรไม่แสวงหากำไรของเยอรมัน ที่ต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็ก สนับสนุนการดำเนินกิจกรรม ต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวมุสลิม ซึ่งเป็นศาสนาหลักของประเทศตุรกี และได้ขึ้นเวทีกล่าวสุนทรพจน์ เพื่อต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิง เนื่องในวันสตรีสากล ซึ่งจัดขึ้นที่ทำเนียบประธานาธิบดีเยอรมันในปี 2015 ด้วย นับว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีงาม และมีเลือดนักสู้ในตัวอย่างแท้จริง ปัจจุบัน Sibel Kekilli ในวัย 43 ปี ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง ทั้งในเยอรมันบ้านเกิด ในตุรกีที่เป็นต้นตระกูล และในวงการบันเทิงอื่น ๆ ที่ต้องการให้เธอไปแสดงความสามารถ เธอมีผลงานภาพยนตร์ทั้งหมดกว่า 15 เรื่อง และผลงานซีรีส์กว่าอีก 6 เรื่อง ตลอดระยะเวลากว่า 21 ปีที่เธอเข้าวงการมานับตั้งแต่ปี 2002 เธอมีสินทรัพย์รวมทั้งหมดกว่า 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เธอยังคงโสดและไม่เคยแต่งงาน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนางโลมโลกจารึก Sibel Kekilli เช